เฮ้ยคือเราผ่านลาดกระบังก็บ่อยแต่ไม่คิดว่าจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเล็กๆที่ซ่อนเมนูมินิด้งที่โคตรดีแถมในเซตยังฟรีแซลมอนซูชิและที่ร้านก็ยังรวมสุดยอดเมนูญี่ปุ่นพรีเมียมอีกเพียบและนี่คือร้าน
ดี
Sushisan นะครับพอเข้ามาในร้านนี่คือ mood ดีมากครับเราเลือกนั่งได้เลยครับว่าจะนั่งโต๊ะและสั่งเป็นเซตหรือนั่งบาร์กินแบบโอมากาเสะและที่เกินคาดสำหรับเราเลยคือเซตด้งเพื่อนรักสามสหายเว้ยคือเหมือนยกทะเลมาไว้ตรงนี้แล้วเราชอบตรงที่ว่าระหว่างเชฟทำเนี่ยน้องที่ร้านก็จะแนะนำวัตถุดิบและให้คำแนะนำครับว่าต้องกินชามไหนก่อนโดยเราจะเริ่มจากชามแรกก่อนเลยครับที่มีด้งเนื้อปูหิมะเสิร์ฟกับปลามาไดและบอกเลยนะว่าปลาโคตรสดและต่อด้วยด้งแซลมอนนะครับบอกเลยว่าของดีครับ
ปลาอย่าง firm เลย
และเราอย่างชอบแซลมอนโทโร่สับที่เขาโรยด้วยข้าวพองเว้ยและปิดด้วยชามสุดท้ายกับมากุโร่3สีครับและ top ด้วยอูนิบอกเลยว่าลงตัวมาก
ปลาดีมาก
ใดๆคือเซตนี้เขายังแถมแซลมอนอีก 10 คำนะและแซลมอนที่นี่คืออย่างดีครับหมดนี่ 990 โคตรคุ้มอีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยครับคืออูนิ
อีก
bomb roll ครับคือ roll ใหญ่และแน่นมากครับเราขออนุญาตใช้มือนะและพอซัดเข้าไปนี่คือโคตรนัวแบบยอมเลยครับเขารวมสุดยอดของดีอยู่ใน
นะ
roll จริงๆและฟัวกรา
และ
lover ต้องไม่พลาดครับกับ chubby ฟัวกราเซตครับคือรวม 3 เซตฟัวกราคือน่ากินมากที่เราชอบสุดเลยคือแซลมอนฟัวกราเซตเว้ยคือหอมแซลมอน
ที่เรา
burn ไฟและเจอกับฟัวกราที่ราดซอสเทริยากิกับวาซาบิดองนะคือโคตรดีต่อด้วยแซลมอนฟัวกรา
ต่อ
roll นะครับก็อร่อยไม่แพ้กันและถ้าอยากรับสัมผัสฟัวกราเต็มๆต้องเซตนี้ครับคือเราไม่คิดว่าการ top ผลไม้มันจะช่วยเพิ่มความอร่อยเว้ยมาต่อด้วยแซลมอนคัตสึครับด้วยความที่ว่าที่นี่เขาใช้แซลมอนดีอยู่แล้วแล้วมาเจอกับตัวยูสุทาท่าซอสอีกบอกเลยว่าคือดีมากครับซอสเขาดีจริงครับและเป็นเมนูที่ถูกใจคุณฟังสุดๆและปิดท้ายด้วยเซตซูชิที่เป็น signature ของที่นี่เว้ยบอกเลยว่าอร่อยทุกคำคือแบบดีทั้งปลาตัวซอสก็ดีและตัวข้าวก็อร่อยสำหรับเราถือว่าเป็นร้านที่ประทับใจมากๆเลยนะทั้งอร่อยทั้งบริการดีโดยร้านเขาจะอยู่ในโครงการ
โดย
Little Walk นะครับเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งยังไงก็อย่าลืมมาลองกันนะครับ
อร่อยมากครับ บ๊ายบายอาริกาโตโกไซมัส
มาซื้อ